สวัสดีครับวันนี้ครับพบกับ Peeoud Channel นะครับผมวันนี้ Peeoud Channel ก็นะครับจะมานี่เลยครับผม นะครับ ให้ดูถุงมือนะครับนะครับถุงมือ เอ่อขี่มอเตอร์ไซค์นะครับขี่เจ้า Forza ของเรานี่แหละครับผมนะครับ ทีนี้นะครับพี่อุ๊ดเนี่ย อันนี้นะครับเป็นคู่ที่สามแล้วนะครับที่พี่อุ๊ด หามานะครับพี่อุ๊ดลองลองดูว่าตัวไหนมันน่าใช้บ้างนะครับผมก็ตัวเนี้ยนะครับผม เนี่ย หนังเขานิ่มนะฮะหนังนิ่มมากเลยนะครับผมแล้วราคาไม่แพงนะครับผมราคาประมาณไม่เกิน เอ่อไม่เกินหกร้อยบาทนะครับผมซึ่งพี่อุ๊ดก็เลย เอ่อจริงๆถุงมือเนี่ยมันมีคู่ที่แพงกว่านี้นะครับคู่ระดับ สองถึงสาม พันก็มีนะครับผมแต่ว่าพี่อุ๊ดคิดว่าถุงมือเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้แพงขนาดนั้นก็ได้นะครับ นะครับผมนี่ นะฮะสวยนะนะครับพี่อุ๊ดเลือกเอาสีขาว นะครับ มานะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ ครับนะครับทีนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเป็นหนังเลยนะฮะตัวนี้เป็นหนังนะครับ นะครับผมมีที่ดึงด้วยนะครับไว้ดึงเวลาเราใส่นะครับผม เนี่ยนะครับแล้วตัวนี้เป็นกาดนะแข็งๆเลยนะครับ นี่แข็งเลยล่ะ พี่วุฒิใช้เนี่ยครับเป็นใช้เป็นเบอร์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ใช้เป็นเบอร์เบอร์ เอ็กซ์ แอล เลยนะฮะทีนี้วิธีการ วิธีการวัดนะครับวัด เอ่อวัดที่วัดขนาดถุงมือเนี่ยนะครับเขาจะจากด้านซ้ายนะครับความกว้างนะซ้ายไปขวาเนี่ยนะครับขวาสุดเนี่ยกี่ไปเอ่อตรงเอ่อตรงโคนโคนนิ้วก้อยเนี่ยนะครับ นะครับว่ากี่เซนนะฮะแล้วเราก็แจ้งทางร้านเขานะครับร้านเขาจะจัด ร้านเขาก็จะแจ้งมานะครับว่าของเราควรใช้ขนาดไหนดีนะครับผม นะครับทีนี้พี่วุฒิซื้อมาใน เอ่อ Shopee ใน Lazada เนี่ยนะครับก็มีขายนะครับผม นะครับทีนี้นะครับ เอ่อเดี๋ยวเราเราเอ่อจะไปลอง ใส่และขับขี่กันดูนะครับว่า ใส่แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับถนัดไหมนะครับผม ครับหรืออะไรที่ดีเราก็จะแจ้งว่าดีนะอะไรไม่ดีเราก็บอกว่าไม่ดีเลยนะครับผม เนาะเพราะเราเราไม่ได้มาขายของนะครับเราเป็นผู้บริโภคเราใช้เองนะครับถ้าดีเราก็จะอาจจะแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าดีนะครับ ควรซื้อมาใช้นะครับไม่ดีก็บอกว่าไม่ต้องซื้อมาใช้นะครับผม โอเคนะครับแต่ว่าถ้าถุงมือโดยโดยการใส่โดยรวมแล้วนะใส่เมื่อกี้นะครับความรู้สึกค่อนข้างที่จะกระชับมือดีมากนะครับ ตัวนี้เขาสัมผัส สัมผัสเอ่อ ที่ปลอกแฮนด์เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะกระชับเลยไม่ลื่นนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปนะครับ ใส่และลองขับขี่กันดูเลยนะครับไปลุย นะครับเดี๋ยวเราไป ขี่รถนะครับแล้วใส่ถุงมือตัวนี้ลองดูนะครับว่า ถนัดไหมนะครับ นะฮะมันจะมีที่ดึงด้วยนะครับ โอเคนะเบื้องต้นก็คือกระชับดีนะครับผม ไม่เกะกะไม่รู้สึกเอ่อเคืองมือนะครับไม่รู้สึก ไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรมาเบียดนิ้วเบียดอะไรนี้นะ โอเคไปไปลองดูกัน โอเคไป ขอบคุณครับ ลองสัมผัสปุ่ม control ต่างๆก็ ก็ถนัดมือดีนะครับ เขียวแล้วไป ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ การ จับเนี่ยนะครับ กระชับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับผม แต่ ติดอยู่นิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวถึงบ้านก่อนผมจะบอกว่าเป็นอะไรนะ ตอนนี้ผม นะครับเอ่อ รู้สึกว่ามันจะจะไม่ชอบอยู่อย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วเราไปดูว่าเป็นมันเป็นเพราะอะไรนะ ครับผมตอนนี้นะครับพี่วุฒิก็ถึงบ้านแล้วนะครับ มาเมื่อกี้ที่พี่วุฒิ บอกไปนะรู้สึกว่ารู้สึกมันจะ ติดอยู่นิดนึงนะครับ ก็คือ ทุกอย่างเนี่ยนะครับผม กระชับหมดเลยนะครับ พวกเนี่ยหนังเหนิงเนี่ยดีมากนะ กระชับหมดเลยนะครับ แต่ว่า เอ่อตรงปุ่มตรงเนี้ยนะครับ ปุ่มด้านเนี้ยด้านในเนี่ยนะครับผม เวลาเรากำแฮนด์เนี่ยนะครับผมกำแฮนด์มันจะรู้สึกมันจะบีบ บีบตรง ตรงตรงมือตรงเนี้ยนะครับ ตรงตรงสันมือเราเนี่ยนะครับ เนี่ยข้างขวาพี่รู้สึกแดงๆนิดนึงนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า เอ่อของมันยังไม่เข้ารูปของมือพี่วุฒิก็อาจก็เป็นได้นะ นะครับผมเพราะว่าอันเก่าเนี่ยอันเก่าแต่อันเก่าที่พี่วุฒิใส่เนี่ยนะครับ มันจะไม่มีกาดตรงนี้นะครับผม ไม่มีกาดตรงนี้นะครับ แต่ว่าเอ่อตอน ใส่ตอนพี่วุฒิกำเนี่ยนะครับ รู้สึกอันนั้นมันก็จะแน่นๆเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนั้นมันมันไม่มีกาดแข็งๆมันก็เลยไม่ไม่บีบมือมากนะครับผม แต่ก็โดยรวมนะครับถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีเลยนะครับผมชอบอยู่นะครับผม ครับเอ่อการดีไซน์เขาเนี่ยสวยนะครับมันมี เอ่อมีนะครับแหลบแดงแหลบดำแหลบขาวอะไรอย่างเงี้ยครับผม นะครับผมมันก็ดูสวยดีดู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 ดีนะฮะดูไม่ไม่เชยดีนะครับผม ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ราคา ไม่เกินหกร้อยบาทนะครับผมครับสวยดีด้วยนะนะครับผม นะครับแต่ว่าคือของแพงอะครับของแพงก็ ต้องดีกว่านี้แน่ๆแหละครับผมแต่ว่าเอ่ออย่าง อย่างถุงมือเนี่ยพี่ก็เลยมองว่าเอ๊ะมันไม่จำเป็นต้องแพงขนาดนั้นก็ได้นะครับผม อ่าโอเคครับก็ถือว่า นะครับก็ถือว่าผ่านนะถุงซับถุงมือราคาเท่านี้นะครับแล้วก็สีแบบนี้นะครับทรงแบบนี้นะครับสวยดู สวยด้วยแล้วก็ใส่สบายดีด้วยนะครับผม นะครับก็จบไปนะครับผมสำหรับคลิปนะครับ แนะนำถุงมือดีกว่านะครับเป็นคลิปแนะนำถุงมือนะครับผม ครับก็ถือว่าโอเคชอบนะครับผมราคาไม่แพงด้วยนะครับผม ครับสำหรับก็คลิปนี้ก็คงลากันไปเพียงเท่านี้เลยนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวยังไงพี่วุฒิจะ มาแนะนำอะไรให้อีกก็เดี๋ยวคอยติดตามชมกันนะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่อง Peeoud Rider ไว้ด้วยนะครับผมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะมา แนะนำ อะไรอีกที่มันดีๆที่มันควรต้องมีหรือว่าอะไรที่ไม่ดีนะครับก็จะบอกว่าไม่ดีกันเลยนะครับผมอ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย